สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้นะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เพชรมีนะคะ โยคะสามท่าด้วยกันนะคะ คือท่าเหยียดขาก้มศีรษะนะคะ แตะกับขา แล้วก็จะมีท่านั่งนะคะ ท่ายืนแล้วท่านอนนะคะ สามท่าเท่านั้นเอง ท่าโยคะทั้งสามท่านี้มีประโยชน์ก็คือช่วยยืดหรือว่าแก้อาการปวดน่องได้ดีมาก แล้วก็ปวดหลังปวดเอวนะคะ เวลาเรายืดแขนไปก็จะช่วยให้เรานะคะ ยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณแขนแล้วก็ตรงบริเวณหน้าไหล่นั่นเองนะคะ เราจะขยับนะคะ ช้าๆนะคะ ยืดด้วยลมหายใจ ถ้าใครไม่รีบ ถ้าใครรักที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ยืดหยุ่นช้าๆนะคะ เราก็จะมาขยายปอดให้ปอดแข็งแรงกันด้วยโยคะสามท่าเท่านั้นเอง ถ้าใครที่อยากจะมาฝึกกับเพชรนะคะ ตามเพชรมาเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกให้เรานั่งเหยียดขาทั้งสองข้างไปแบบนี้นะคะ มือทั้งสองแตะที่ข้างลำตัว ยืดอกขึ้น เปิดไหล่นะคะ หลังไม่ค่อมนะคะ นั่งหลังตรง แล้วเราจะ warm up ด้วยการที่จะกดฝ่าเท้าลงไปที่พื้น แล้วก็ค่อยๆยืดฝ่าเท้าชี้เข้ามาในลำตัวแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เราพร้อมแล้วเรายกมือยกแขนขึ้นมา แล้วให้เอามือมาแตะที่ข้อเท้า หรือถ้าใครที่ยังไปไม่ถึงให้แตะที่หน้าแข้งได้นะคะ ค่อยๆวางนะคะ หน้าท้องลงไปที่ตรงบริเวณหน้าขานั่นเองนะคะ ถ้าเริ่มต้นใหม่ๆก็ยังตัวแข็งอยู่ไม่เป็นไร เราค่อยๆขยับหลังแบบนี้ ตามองตรงไป หายใจเข้า หายใจออกแค่นี้ก่อนนะคะ หลังยังตรงอยู่ งอพับศอกทั้งสอง หายใจเข้า หายใจออกค้างเอาไว้ เราจะขยับช้าๆ เห็นไหมคะ ตรงหน้าท้องของเราได้วางตรงบริเวณหน้าขาไปแล้ว หายใจเข้าหายใจออก ยืดลำตัวกลับคืนมา แล้วก็วาดเปิดแขนกลับไป อ่า หนึ่งท่านี่เราต้องใช้ การฝึกยืดหลายๆรอบเลยนะคะ เพราะว่าบางท่านนี่ร่างกายยึดตึงมากๆ อย่างเช่นนะคะ อายุแบบเพชรนี้ก็ต้องใช้เวลาช้าๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาร่างกายก็จะยึดตึงมากๆ อ่า เดี๋ยวเราก็จะนะคะ ฝึกรอบที่สองนะคะ เปิดแขน ยกแขนขึ้นมา เอามาแตะที่นะเรามาถึงแล้วนะคะ แตะที่ปลายเท้าหรือข้อเท้าแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก นี่เห็นไหมคะ ขยับตรงบริเวณเอวของเรานะคะ จะได้ยืดสะโพกและเอวไปได้ด้วยนะคะ หายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบ ค่อยๆวางหน้าท้องลงไปที่ หน้าขาทั้งสองของเรา เรารู้สึกว่าแฮมสตริงหรือว่าขาน่องของเราติดมากๆ ก็ค่อยๆขยับนะคะ ขาขยับลำตัวแบบนี้ ไปทางซ้าย ไปทางขวา ช้าๆ พยายามกด ฝ่าเท้าให้ติดพื้นมากๆ แล้วเอามือนะคะ มากด นะตรงบริเวณหลังเท้าให้เข้าชี้มาในลำตัวให้มากที่สุด ตามองตรงไป ขยับสะบัก ขยับแขน เป็นการขยับที่ ดีแล้วเพื่อให้นะคะ ร่างกายได้ตื่นตัวแล้วได้ รู้ว่าเรากำลังยืดช้าๆนะคะ จะดีมาก เราจะไม่ทำ เร็วๆนะคะ ไม่เช่นนั้นกล้ามเนื้อก็จะเกิดการอักเสบได้ เราจะขยับแบบช้าๆ แบบสไตล์ของเราเลยนะคะ และได้ผลดีมาก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆเงยศีรษะตามองไปด้านบนหลังยังตรงอยู่ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆงอพับศอกแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกเลื่อนศีรษะตามองตรงไป หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ยืดหลังตรงๆแบบนี้ ยกแขนขึ้นเปิดไหล่เปิดแขน อ่า หายใจเข้าหายใจออก ต่อไปนะคะ เรายืดได้ดีขึ้น ร่างกายนะคะ ได้เรียนรู้ว่าเรากำลังยืดอยู่ หายใจเข้าหายใจออกรอบที่สาม อ่าเพชรไปได้ถึงแล้วนะคะ ใครที่ฝึกบ่อยๆเป็นประจำ มือได้ถึงเอามือมาประสานกันนะ มาเกี่ยวตรงบริเวณเท้าทั้งสองของเรา หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆนะคะ วางศีรษะลงไป นะคะ เดี๋ยวจะไปติดตรงเข่าแล้วก็หน้าแข้ง ถ้ายังไปไม่ถึงหายใจเข้า ท้องพองหายใจออกท้องยุบวางศีรษะลงไป ติดกับบริเวณเข่า ถ้าเรารู้สึกว่าแฮมสตริงหรือว่าน่องของเรานะคะ ยังตึงอยู่ ก็สามารถขยับไปทางซ้าย ขยับ ขวานะคะ ยืดน่องเลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอีกรอบ หายใจออก วางศีรษะลงไปตรงบริเวณเข่าและหน้าแข้ง ขยับลำตัว กดน่องลงไป ใช้มือดัน นะ ฝ่าเท้า ด้านหลัง มาด้านหน้าในลำตัวกดลงไป อีกรอบหายใจเข้า ออก วางศีรษะ วางหน้าผากติดกับเข่าหรือว่าหน้าแข้งเห็นไหมคะ ถ้ารอบที่สามแล้วดีมากๆกล้ามเนื้อได้ถูกยืดช้าๆยืดได้ลึกๆช้าๆ กดน่องลงไปสลับข้างแบบนี้ ค้างเอาไว้ จนกว่าอาการปวดน่องปวดหลังนั้นหายไปค้างเอาไว้ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ ผ่อนคลายนะคะหายใจเข้า ออก สบายแล้วหายใจเข้า ออก หายใจเข้าหายใจออก เราค้างเอาไว้นานและอาการปวดน่องปวดหลังนั้นหายไปเราค่อยๆนะคะโยกมือที่ประสานกันขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกนะคะเปิดไหล่ เปิดช่วงอก หายใจเข้าหายใจออกนำมือนะคะกลับขึ้นมาเปิดไหล่ กดฝ่าเท้าลงไปนะคะดึงหลังเท้าเข้ามาในลำตัว อ๋อ ผ่อนคลายแล้วดีมากๆแค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้วนะคะ เราได้ฝึกไปท่าที่หนึ่งแล้วท่าที่สองเดี๋ยวเราจะนอนราบลงไปก็จะได้ลึกได้อีกแล้วยากนิดหนึ่งนะคะถ้าใครทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเริ่มกันเลยท่าที่สอง ให้เรานอนราบลงไปแบบนี้ ผ่อนคลาย อ่ะยกขาทั้งสองขึ้นมาเอามือมาจับที่ น่องของเราหรือว่าใครที่จับฝ่า ข้อเท้าข้อเท้าได้ก็จับแล้วค่อยๆนะคะยืด เอ้ย อ่ะยืดหลังนะคะกดนะคะ น่องนะคะทั้งสองลงไปหายใจเข้าหายใจออก เราฝึกไปหนึ่งรอบแล้วนะคะเราจะฝึกทั้งหมด สามรอบด้วยกัน ขยับขยับลงไปอีก หายใจเข้าหายใจออกนะคะยกขาทั้งสองมามือนะคะมาจับที่ ข้อเท้าหรือว่าน่องก็ได้นะคะถ้าใครที่ ฝึกบ่อยๆแล้วนะคะชำนาญแล้วก็หายใจเข้า ท้องพองหายใจออกปุ๊บกดนะคะ น่องขาลงไปแบบนี้นะคะ เอามือทั้งสองนะคะมาโอบนะคะตรงบริเวณขาไว้ แล้วก็ค่อยนะคะมีความรู้สึกว่าเราจะดึงสะโพกลงไป หายใจเข้า หายใจออกนะคะหย่อนสะโพกลงไป เอามือมากอดขาทั้งสองเอาไว้ นะคะให้น่องนะคะหรือว่าหน้าแข้งมาแตะที่นะคะใบหน้าหรือหน้าผากของเราให้มากที่สุด เราจะลดลงมาอีก ลดแขนมากอดโอบไว้หายใจเข้า หายใจออกขยับสะโพกแบบนี้อือหือยืดได้ลึกไปอีกหายใจเข้า ออก หายใจเข้า อ่างอนะคะสลับนะคะ น่องแบบนี้นะคะเพื่อให้น่องได้ยืดหยุ่นได้ดีนะคะช้าๆหายใจเข้าท้องพอง เวลาหายใจออกนะคะค่อยๆนะคะดึงน่องให้มาติดกับใบหน้าหรือหน้าผากของเรา มีความรู้สึกว่าเราดึงสะโพกลงไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกวางขาลงไปช้าๆเราก็ได้ฝึก นะคะท่าท่าที่สองในของรอบที่สองแล้วนะคะต่อไปรอบที่สามรอบสุดท้ายเราก็จะได้ยืดนะคะลึกๆไปอีก หายใจเข้าหายใจออกยกขาทั้งสองขึ้นมามือทั้งสองจับที่ข้อเท้าหายใจเข้า ท้องพองหายใจออกผ่อนคลายหายใจเข้าอ่ะ หายใจออกนะคะค่อยๆอ่าดันนะคะฝ่าเท้าหลังเท้าให้ไปแตะตรงเหนือศีรษะแล้วก็เอามือทั้งสองนะคะโอบกดนะคะ อาขาให้มาติดกับหน้าหน้าผากของเราให้มากที่สุดหรือว่าใบหน้าหายใจเข้าหายใจออกมีความรู้สึกว่าสะโพกได้ถูกดึงไปด้านหลังขยับไปทางซ้ายขยับสะโพกไปทางขวานะคะแก้อาการปวดเอวปวดน่องได้ยอดเยี่ยมปากหายใจเข้า ออกอ่าได้ลึกไปอีก หายใจเข้า หายใจออกฝึกหลายๆรอบ ฝึกนานๆค้างไว้นานๆยิ่งดีหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลาย เราก็ได้ฝึกนะคะท่าที่สองไปแล้วต่อไปเราจะฝึกในท่าที่สามในท่ายืนนั่นเองนะไปทำในท่าที่สามกันค่ะ ท่าที่สาม ให้เรายืนตัวตรง นะเท้าชิดกันเลยหายใจเข้าหายใจออกขยับสะโพกช้าๆหายใจเข้าหายใจออกนะคะเปิดนะคะไหล่เปิดหัวไหล่เปิดแขนนะคะยกแขนยกมือขึ้นมา แล้วเราค่อยๆวางมือไปรูปกรวยนั่นเอง หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆนะคะหย่อนนะคะสะโพกลงไปด้านหลังงอพับ เข่าของเราแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยเดินมือมา หลังตรงมองไปด้านหน้า หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆนะคะลดศีรษะลงไป หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆเดินมือนะคะแล้วค่อยๆขยับ ขาของเราน่องของเรา หายใจเข้าหายใจออกเราจะเอาศีรษะนะคะ มาแตะนะคะที่หน้าแข้งของเรา หายใจเข้า หายใจออกช้าๆหายใจเข้า หายใจออก เดินมือ กลับไปนะคะใครยังวางมือไม่ถึงแบบนี้ให้วางมือไปรูปกรวยตามองไป ด้านหน้า หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยืดลำตัวกลับขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกนะคะเปิดแขนเปิดไหล่ ยืนตัวตรง เดี๋ยวเราจะทำอีกนะคะสองรอบนะคะ ต่อไปนะคะ รอบที่สองเช่นกันค่ะ เปิดอกเปิดไหล่ขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออก วางมือลงไป นะคะศีรษะ นะคะมองไปด้านหน้า แล้วค่อยๆนะคะ ขยับเดินมือมาช้าๆ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ขยับนะคะ เข่าขาน่องสลับกันไปแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออก แล้วค่อยๆขยับลำตัว นะคะ เราพยายามที่จะ เอานะคะหน้าผากมาแตะที่นะคะตรงหน้าแข้งของเรา นะคะแล้วเราก็นะคะเอามือข้างใดข้างหนึ่งมาโอบ ขาไว้ก่อน แล้วเราก็ตามด้วยมืออีกข้างมากอดนะคะตรงบริเวณขาไว้ ถ้าใครยังไปไม่ได้ หายใจเข้าหายใจออกปึ๊บนะคะพับเข่าแบบนี้ ถ้าใครฝึกเป็นประจำชินแล้ว หายใจเข้าวางหน้าผากติดกับหน้าแข้ง หายใจออกแล้วก็ดึง น่องไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ได้เหงื่อกันทีเดียว หายใจเข้าหายใจออก วางมือไปทางหน้า แหงนศีรษะตามองตรงไป ค่อยๆนะคะ เลื่อนศีรษะขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกท่านี้เราก็จะได้เปิดไหล่เปิดช่วงหน้าอกเปิดแขนนะคะใครที่มีอาการยืดตึง อ่าต่อไปนะคะรอบสุดท้ายของท่าที่สามแล้วอีกรอบหนึ่งหายใจเข้า หายใจออกเราก็จะงุมนะคะคล่องแล้วเอามือมานะคะแตะนะคะหรือว่ามากอดนะคะขาไว้ หายใจเข้าหายใจออก นะคะวางศีรษะ นะคะมาแตะกับหน้าแข้งเลยมือกอด ขาไว้ หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าหายใจออก เปิดไหล่ เปิดหน้าไหล่เปิดแขนเปิดช่วงหน้าอกหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ผ่อนคลาย โหได้เหงื่อเลยทีเดียวเลยนะคะ so เราก็ได้ฝึกกันไปแล้วนะคะ โยคะสามท่าในนะคะท่านั่งท่ายืนท่านอนในการยืดขาไปนะคะ แล้วก้มศีรษะก้มหน้าผากติดกับขานะคะ เพื่อแก้หรือว่าบำบัดอาการปวดสะโพกปวดเอวนะคะ ที่สำคัญปวดน่องนะคะ แล้วท่านี้เวลาเรายืดไปเราก็จะได้ทั้งช่วงหน้าอกเปิดหน้าอกนะคะ กล้ามเนื้อตรงช่วงหน้าอกหรือหัวไหล่นะคะอักเสบมากๆใครที่นะคะออกกำลังกายมากๆ ยกของหนักหรือว่าเคลื่อนไหวน้อยนะคะ อย่าลืมนะคะนำสามท่ายืดดีๆนี้ไปนะคะ ยืดกันเลยแล้วไปใช้กันเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ ร่างกายของคุณนะคะ กล้ามเนื้อของคุณก็จะช่วยถูกยืดช้าๆโหสุขภาพแข็งแรงแล้วมีความสุขนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันนะสำหรับวันนี้นะคะ เพชรก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเพชรจะนำสาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆอีกนะคะเพชรขอให้ทุกทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าและโอกาสหน้าค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ